วันนี้ก็ทางช่างเพิ่นกำลัง ตั้ง วงกบ วงปองเยี่ยมพี่น้องเอ้ยเนาะ ได้ยินแว่วๆว่ามีการแก้ไขเนาะเปลี่ยนแปลงหยังอีกเด้บาดนี้เนาะ พี่น้องเอ้ยเป็นจั่งใดเพาะคือว่า ประตูมันเป็นจั่งใดเกาะ
ตูยาวกว่าเฮือน
ประตูยาวกว่าเฮือน
เฮือนเป็นเมตรปลายประตูบ่2
<laughs>
เมตร
บัดนี้เราตั้งไว้แหละมันยังเหลือเท่าใดบัดนี้เราหลังจากที่เราตั้งวงกบแล้วน่ะ
เหลืออยู่เมตร63เฉพาะบาน
เดือ อ๋อเดืออยู่แม่น63ปลูกแล้วบ่ผักแก้วน่ะ ยังอยู่บ่
รถถู
ยังไม่ปลูกบ่ท่านบ้านไหนเจ้าสิบ้านหยังน่ะ
ไป วัน ไปประกาศดอกเหลือง
อ๋อในว่าสิบ้านในประกาศดอกเดืองหั้น
แต่ว่ามันบ่มีบัวนะ
หึ
บัวบ่เอา
อ๋อยังบ่ทันได้มีบัวตั้งรดน้ำน่ะบ่ เออ ยังบ่ทันได้มีบัวเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย มันต้องได้รดน้ำอีกเด้เนาะ บ่มีน้ำมันก็รดบ่ได้เด้พี่น้องมันจะบ่ออกเนาะ หากส่วนหลายก็ยามนี้ก็คือว่าถ้าบาดมันแหลกก็ได้รดคือเก่าเนาะ ฝนมันก็บ่ได้ตกตลอดพี่น้องเอ้ย ก็ต้องได้รดคือเก่า ยามฝนบ่ตกก็ได้รด โดย
จริงๆ นี่สิเป็นไหมเนี่ยอย่าเห็นนะตก
บัวก็สิยากหยังอะตักกระปุกน่ะ ซีๆๆเป็นฮูแล้วก็ ตักน้ำใส่คู่แล้วก็รดจ้าก็แล้วเป็นบัวเฉยเด้ ให้ เดือ 63สีหยังนี่
บ่รู้จักเลย
บ่ฮู้จักสี <laughs> อันนี้แหละสีหยังอะ
สีแดง
สีแดงนี่ฮู้เนาะ สีนี้บ่ฮู้
บ่รู้
เออ บ่ฮู้นะพี่น้องเนาะ เพิ่นออกสีเอิ้นสี ว่าสีฟ้าสีฟ้าสีทะเลนี่แหละเนาะประมาณนี้แหละสีฟ้าทะเลนี่แหละพี่น้องเอ้ย <laughs> ยังเอิ้นบ่ถูกคือกันบ่ใช่ก็ได้เอาเมื่อแก้ไขใหม่ก่อน โอเค อึ๊บ ค่อยๆเด้อค่อยๆวางค่อยๆวาง หนักเติบเนาะนี่ก็
แม่นแล้วนะ
ปกติมันนี่95เนาะ
95
โอ้ข่อยบ่ได้มีเชือกมัดไว้ซับมันสะดวกเหี้ยเด้นี่ เด้มามัดบาดนี้เอาเชือกฟางบ่สิง มัดเลย
ฟาร์มมีแต่หัด
เบิ่งได้แล้วนั่งย่องย่อจัง <laughs> สเต็ปโฟลูแล้วพ่นออกมาในเวรนี่
<laughs> เห็นเฮาทีบไหมเนาะ <laughs> เต้นตัวโลกด้วย <laughs> ยังสเต็ปบ่ดูบ่สิงโพออกมาพี่น้องเนาะ <laughs> โอ้ยเนาะ เอาพี่น้องเปิดภาพมาอีกวันนี้ก็ทางสร้างเพิ่นกำลัง ตั้ง วงกบวงปองเยี่ยมพี่น้องเอ้ยเนาะ ได้ยินแว่วๆว่ามีการแก้ไขเนาะเปลี่ยนแปลงหยังอีกเด้บาดนี้เนาะ พี่น้องเอ้ยเป็นจั่งใดเพาะคือว่า ประตูมันเป็นจั่งใดก็
ตูยาวกว่าเฮือน
ประตูยาวกว่าเฮือน
แม่น เฮือนเป็นเมตรปลายประตูบ่2
<laughs>
เมตร
บัดนี้เราตั้งไว้แหละมันยังเหลือเท่าใดบัดนี้เราหลังจากที่เราตั้งวงกบแล้วน่ะ
เหลืออยู่เมตร63เฉพาะบาน
เหลือ อ๋อเหลืออยู่แม่น63เนาะบ่ซั้นก็ได้แก้หอบมาอีกแล้วใช่เนาะ
นั่นโยแนวมัน
<laughs> เพราะว่ามันบ่ได้แบบมันเนาะมันบ่ได้สูงเนาะ
ใส่ เพราะว่ามาตรฐานเฮือนเฮาบ่ได้ตามมันนั่นเพอเขาเฮ็ดตามปกติของเฮือนเนาะจังเอาไปซื้อเอาในห้าง เฮาบ่ได้สั่งเด้
มันก็ได้แก้ไข ก็ได้ เสียเพิ่มอีก <laughs> ได้เสียเพิ่มอีกได้เพราะว่าเฮือนครัวบ่แสนนั่นเด้ ตอนแรกน่ะเราเอาสังกะสีใส่เนาะ แต่บัดนี้ น่ะ ได้เปลี่ยนใหม่บัดนี้เปลี่ยนบานใหม่แหละ เปลี่ยนบานใหม่แล้วก็ต้องได้ให้เพิ่นแก้ให้ใหม่อีกนะ แต่ว่าก็บ่เป็นหยังดอกเดี๋ยวบ่แสนสิแก้เมื่อให้เพิ่นเปลี่ยนให้
ตกได้บ่เป็นหยัง
ได้แก้ไขใหม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ได้อยู่เขาเจ้าก็เฮ็ดได้อยู่นะเพราะว่าอยู่เฮือนครัวบ่แสนเพิ่นก็ยังเฮ็ดให้ได้อยู่ เนาะเพิ่นก็ อันนั้นไปอีกพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นก็ตัดบานเพิ่นก็สิมีวิธีแก้ของเพิ่นอยู่ดอกแต่ว่าเฮ็ดได้อยู่เนาะ พี่น้องเอ้ย ตัดภาพมาอีกบ่นี้รถ ปูแป้นตุนเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยว้าโธ่ไวดีดอก ใส่ตึมตับตึมตั้มค่อยเดียวเนาะทางสร้างเพิ่นรถ เรียบร้อยเฉย บาดนี้เนาะ เจอไม้หยังเด้บาดนี้เนาะ
มันเท่าจำ
แล้วมันจึงถอนออกมา
โอ้เอาพอมันเคาะนี่หมอ เอาพอมันเคาะจะเอาดอกไม้มาแต่ผู้รถนี่คอยสิแต้มันให้นะ
เอาน้ำมาพดเป็นเรื่องเกี่ยวเลยจะปลูกเท่านี่
นี่เอามาแต่ผู้รถก็ได้ไปแล้วอย่างสลับ
เพราะว่าไม้ตัวนี้มันแข็งเนาะ
คนตกมาแล้วมีโต้งเอาเด้อน้ำฝนเด้อ
มันจิกติด มันจิก อีกหน่อยตัวมันแข็งมาแล้ว คุงอยู่ที่ทางนั้น คุงทางนี้ได้ทางนั้น
แล้วมันล็อกเลยเนาะ
ดูง่ายง่ายง่าย
ฮึบ ฮึบ
โอ้
บ่ทันแล้วว่ะ <laughs> ง่ายขึ้นนี่
พอเห็นมันจอดแล้วพอมันง่ายเด้ ไปเบิ่งบอลมันก็ไม้เสร็จดู
อ่า อันนี้มันเพราะว่าเฮาแอมผามันก็ไล่ขอบนี่ขึ้นไปเลยเนาะ ตัวนี้อะตัวทั้งหัวนี่แม่นบ่ได้ใช้พี่น้องเนาะ โล่งแบบอัดแจบเลย
มันบริจูดบ่หมอ
ของเยี่ยมนี่พอดีงามเลยพี่น้อง
โอ้ตกน้อยเอา จะจับไม่ได้
มันแล่นแหละ ตอนแรกยังจูด เอ้ยสร้างเพิ่นเลิกเบี้ยก็จูด
พอดีอูดช่างหมดแล้วเนาะ
โอ้จะจูดพอสร้างเพิ่นเลิกก็เบี้ยก่อน <laughs> มันสิอูดมันสิอยู่ยากได้จักหน่อยน่ะ
บ่แม่นอูดนูเลยเนาะ
เออ
ว่าได้มื้อแรกจะจูด
อ่า พอดีอูดยุงพร้อม
ดอกไม้
<laughs> อูดยุงพร้อม พี่น้องเอ้ยเนาะ ทางบ่าวสิงห์เพิ่นกำลังอันนั้น สบายดีบ่สิงห์ โอ้ย <laughs>
คนจูดแล้วตัวหนึ่งเนาะนี่เนาะ
โอ้ มาใหม่เนาะ
สบายดีเด้อนายห้อย
โดยสบายด
นายห้อยสิ่งกับนายห้อยขมิ้นนะพี่น้อง
ี <laughs> เออ
โอ้เราฮู้ว่าไอ้ละยิ้มอีแล้ว
เอาหมวกเอาหมวกไปดิ ใช่ว่าหมวกไปดิมาสิ ฮะไปไหน ฮะ <laughs>
บ่เอา
เออ มาแต่ไกลได้หมวกข่อยบัดนี้น่ะ มาแต่บักเช่ผู้ใด <laughs> มาแต่วัดภูผู้ใดนี่น่ะ เนาะโต ปลูกเห็นนานพักปลูกหรือว่าพักแก้วน่ะ ยังอยู่บ่
ยังรถถู
ยังไม่ปลูกบ่ท่านบ้านไหนเจ้าสิบ้านยังน่ะ
ไป วัน ไป ประกาศดอกเหลือง
อ๋อในว่าสิบ้านในประกาศดอกเดืองนั้น
แต่ว่ามันบ่มีบัวนะ
หึ
บัวบ่เอา
อ๋อยังบ่ทันได้มีบัว บัวตั้งโหน้ำน่ะบ่ เออ ยังบ่ทันได้มีบัวเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย มันต้องได้รดน้ำอีกเด้เนาะ บ่มีน้ำมันก็รดบ่ได้เด้พี่น้องมันจะบ่ออกเนาะ หากส่วนหลายก็ยามนี้ก็คือว่าถ้าบาดมันแหลกก็ได้รดคือเก่าเนาะ ฝนมันก็บ่ได้ตกตลอดพี่น้องเอ้ย ก็ต้องได้รดคือเก่า ยามฝนบ่ตกก็ได้รด โดย
จริงจริง จริง มันไม่สิแปดมันน่ะอย่าเห็นนะตก
บัวก็สิยากหยังอะตักกระปุกน่ะ ซีๆๆเป็นฮูแล้วก็ ตักน้ำใส่คู่แล้วก็หดจ้าก็แล้วเป็นบัวเฉยเด้
เก็บมาในเล็กชี้นะคอยลืมไปได้ฮะ
เออ
เส้นหนึ่งมา
โอ้ไม่กับพี่น้องไอ้เบิ่เป็นเน็บ
อย่าพาเป่งมันนะอย่าเป่งคัดมันนะมันตกจนเป่งนะ
<laughs>
มาเล็กชี้ก่อนมันสิหักมา บ่มีอันผลนั่นนี่ไปจะมอก
โอ้ไม่สิละ
หลักเอ้ย
<laughs> ไม่เอา กินว่าขนมนะ เดี๋ยว
แล้วเท่าไหร่น่ะ
<laughs> โอ้ได้บ่งนั่งไอ้ตัวนี่ว่าสิงเพิ่น บ่ได้เฮ็ดโต๊ะเฮ็ดตั้งไอ้ตัวนี่เนาะอันเด้ บ่ได้บัดเพิ่นเฮ็ดแล้วเฮาก็จังเอามาเฮ็ดโต๊ะเฮ็ดตั้งไว้พี่น้องเอ้ยเนาะ ว่าสิ อันโอ้ฝนมันสิตกเลยบ่วะ ถึงน้ำก็บ่เป็นหยังบ่ อันนี้ประตูนี่
บ่มันจะบิดโอ้
เออเดี๋ยว
มันยังเด้งนะ
ปะอยู่ไหนนี่แหละ
ไปมาในก่อนเนาะบัดสิเอาเมื่อยังย่อขึ้นเนาะ แต่ว่าบะอันตัวนี้บ่เป็นหยังตัวนี้เนาะ บานบ่บานโปงเยี่ยมนี่ แก้ไขแต่ตัวนี้เนาะ ให้มันเดือเท่าไรก็พอ เดือให้มันความสูงมันให้มันเดือ63เนาะ
เมตร63
แม่น63โอเค เดี๋ยวสิจดไว้อย่าลืมนะ เดี๋ยวแม่น63
เดี๋ยวไปจด
พอตัวนี้ก็ได้ตัดเอาอยู่อันคือว่าเดือแม่น63นี่มันพอดีกับนี่เลยเนาะ
เออนี่แหละ
พอดีเป๊ะเลย
นี่แหละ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 
นี่มันสิครับไม่พอ
ค้ำกับคือนี่เลย
หมอนี่มาใส่เขานี่แล้วนั่น
ซุปเกิบกันนี่เลย
หัวตัวนี้ มา ตีจิกลงมาใส่นี่แล้วก็ยึด
ถ้าว่าสิเอาโพกันไปเลยก็มันบ่เข้าแบบมันเนาะ
โพพัด มันแอมบ่ได้บัดนี้แอมแล้วมัน
ไม่เป็น มันลุบบ่
บ่ถือมันลุบแล้วมันบ่ถือกับวงกบ
มันลุบ <laughs> ให้มันลุบ
บ่ถือกับวงกบเลย
เอาแก้ไขตัวนั้นเอาก็ได้อยู่บ่เป็นหยังมันจะงาม
เดียวนี่แหละมันจะงาม
มันจังได้สากได้งามมันจังแบบงาม บ่เป็นหยังเพราะว่าก็เคยแก้เคยเพิ่นแก้อยู่ แต่ว่ามันก็สิได้ถ่ายนิดนึงเพื่อเฮาก็บ่ได้ติดแต่ตอนนี้เนาะ
แอนโอ้ยัง
<laughs>
บ่ติดดอก
โดยพี่น้องเอ้ย
แต่มื้อแล้วเฮาสิตัดตัวนี้แล้วยืนตัวนี้เมียนบัด
ตั้งไว้แบบนี้เนาะตั้งไว้ม้วนนี้เนาะ
เอาแล้วเอาแอมเอาหยังแล้วบ่จังเข้าก็ได้
ผู้ใดแอมผาอย่างเรียบร้อยเบิดทุกอย่างตัวนี้เป็นตัวน้ำรางนะว่าแล้วกะ
แอมจังเข้าก็ได้
เอาบ่ได้พาวดอกป้าก่อนยามใดเขาแก้ให้ก็ได้
แม่นก็สิเอาเมื่อป้าไว้ก่อนฮั่น
มี แต่เอามิกไปเอาเพิ่นไปเขียนแม่นก็ได้กันเด่น
ผม เดี๋ยวสิลืมเนาะ
เออ เขียนเช่นนั้นลูก
63เนาะ
เม็ด63
ไม่63
1.63โลด
มาเดี๋ยวฉันจะเขียนไว้เนาะ ตัดออก เดือเนาะเขียนว่าเดือใช่ไหมเลย ให้
มันไม่เป็นกว่า
เดือ 63 63นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ ตัดออก โอเค อาจจะได้ตัดทางนั้นทางนั้นมันยาวเนาะ แก้ไขทีนี้มัน95นี่
เมตร96เซนประตู
โทรบอกสิงคือได้ม่วงลายแท้เนาะ เต็มถุงยางอยู่นี่
แม่หักบ่เด้เอามาให้ทั้งกระติกน้ำแข็งอยู่ ผู้รถกระป๋องแดงๆน่ะ
<laughs> เนาะ ถ้าโทรหาบ่แซนอยู่มื้อเช้านี่
กับข้าวนี่แต่ว่าเราเอามา
แม่น
คือข้าวสารนี่มะม่วงนี่ก็
เพราะว่าบ่แสนนั่น ออกมา เจ้าออกมาแต่บ้านน่ะเจ้าโทรหาข่อยเด้อเราอ่ะ บัดออกมารถ ว้าย ลืม ไปว่างๆเลย
พากันมาแรง
<laughs> เพิ่นจะได้มาเองเนาะ โอ้โห โอ้ดื้อไม่ดีพี่น้องเอ้ย
สารแน่มะม่วงแน่บ่
เพิ่นว่าสิฝากกัน ข้าวสารกับมะม่วงกับหม้อเพิ่นว่านะ
กระติกอันนี้นี่กระติกพร้อมน้ำแข็งพร้อม
โอ้แต่ว่าเจ้าออกมาน่ะโทรบอกข่อยเด้อข่อยสิฝากเครื่องแล้วว่ะ
คือเงินนี่บ่ แล้วก็
บ่ได้รถ
จอกกินกาแฟเพิ่นแน่ <laughs> แล้วไว้ <laughs> โอ้
<laughs> ทางแม่เพิ่นก็เบิ่งแหละเพิ่นก็เบิ่งอีแหละเพิ่นก็ติดตามเบิ่งซุมื้อทุกคนนั่นแหละพี่น้องเอ้ย เนาะเพิ่นก็อยู่ทางเซนูนี่แหละ ติดตามตลอดเพิ่นก็โทรมาเรื่อยอยู่ เพิ่นว่าอยู่หั่นอยู่นี่เขาก็ฮู้จักเบิดพี่น้องเอ้ย เพิ่นมาเองเลยบาดนี้เนาะ <laughs> มาถึงที่เลย
ยังถึงที่
ปูเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ
ใครอยู่ไหม
เนี่ย
วงกบเจ้ายังถึงไม่จิก
ไม่จิกบ่
ก็ถึงไม่แค้นจากดอน
โอ้
ส่วนแล้วเขาจะผสมกับไม่แค้นฮีหรือเปล่า
โดย
มันถึงแต่ไม่จิกนี่ครับ แล้วก็ไม่ก็ละเอียดแต่นี้จนบ่เห็นนอนหูนั่นไม่ปอดครับ
<laughs> มันเรียบคักเนาะเงียบคักอีดี
บ่เห็นน้อยแหงบ่เห็นน้อย
โอ้เนาะไปถ้าเบิ่งมาตอนมุงเด้อพี่น้องมื้ออื่นเนาะมื้ออื่นยังบ่ทันได้มุงแล้ววะมื้ออื่นบ่
มุงน่ะสุดท้ายแม่ก่อนยังมุงเพราะว่า
สุดท้ายบ่
มันบัดเฮาขึ้นเทิงแล้วมันสิตีลังห้านกันเอามุงอันนี้คะแนนมันขึ้นเทิงแล้ว
อ๋อนี่เฮาลอยเอาก็ได้เนาะ
เขาขึ้นแล้วย้อนหัวลงก็ได้
มันคำว่าเฮาปิดแล้วมันต้องได้เฮ็ดห้างอยู่พี่น้องพี่เนาะ
แม่น มันสิยากตัวนี้ก็ยังบ่ได้ตัดนี่ยังสิได้งอยตอกเลยซะก่อน
เออ
แต่จงแม่นแผ่นหนึ่งงอยปกคอจองระยาตก
แต่ว่าต้องได้ง่อยซะก่อนเนาะ
แม่ แต่จงแผ่นหนึงบ่เฮ็ดเป็นงอกงอกตอกเอา
คักๆๆพี่น้องเอ้ย พอดีเป๊ะเลย ตัวนี้แอมพาไปเลย ยิงยาวเลยตัวนี้พี่น้อง เนาะ สีโรซิ่ง นอนรับอยู่บนนอกว่าสิ่งแมลงนี่ เป็นห่วงของเลยเนาะเครื่องของอะไรครับ <laughs> สียังนี่
บ่รู้จักเลย
หมูฮู้จักสี <laughs> อันนี้สียังไง
สีแดง
สีแดงในหู้เนาะ สีนี่บ่ฮู้
บ่ฮู้
บ่ฮู้นะเป็นอะไรเนาะ เพิ่นออกสีเอิ้นสี ว่าสีฟ้าสีฟ้าสีทะเลนี่แหละเนาะประมาณนี้แหละสีฟ้าทะเลนี่แหละพี่น้อง <laughs> ยังเอิ้นบ่ถือคือกันบ่ใช่ก็ได้จักว่าสิเอิ้นว่าจังไดบุนี่สีนี่ก็ได้13ตับเบิดนี่เนาะ ตับหนึ่ง600 660พี่น้องเนาะ660บาท แต่ว่าอยู่ห้านไม้บ่แซ่นเพิ่นอยู่ห้านไม้นี่นะ บางหม่องก็แพงในพี่น้อง700เนาะ750แต่ว่าอยู่ห้านไม้เช้านี้950โธ่ว่ะ คนละ <laughs> คนละราคากันเลย กินข้าวแล้วบ่มื้อนี้
กินแล้ว
กินแล้วได้ยังได้กิน
กินข้าวลวกหมี่
ข้าวลวกมีอีกแล้วเอาแล้ว <laughs> กินแต่ข้าวกับลวกมีไข่ได้จ้ะ
ไข่เบิดแล้ว
ไข่เบิดแล้ว ชิ้นหมูได้จ้ะ
ซี้นหมูก็เบิดแล้ว
ชิ้นหมูก็เบิดแล้ว กะมื้อแลงก็กินอันนั้นเด้ บ่แซนซื้อ มาให้เด้ เนื้อจ้ำมาเด้ เนื้อจ้ำกับมัน ปลาได้ชาวบ้านนี่บ่ได้นั่นบ่ กินเบิดแต่คืนนี่บ่
ปลาก็กิน
กินเบิดแล้วแม่นบ่ กินให้เบิดได้เด้ออย่าป้ามันว่าซื้อมาแต่ป้าไว้ บ่กินจนเน่าไปซื้อบ่ได้เด้บ่ ซื้อมาแล้วกินโลดเด้อ อันว่ากินบ่เบิดเดี๋ยวเขาว่าซื้อมาแล้วป้าไว้บ่กินเลยน่ะบ่ซื้อไว้เด้อซั่นน่ะ <laughs> ซื้อมาแล้วต้องกิน ให้กดปะไว้มันเน่ามันหยังบ่ได้เด้
บายดีเด้อ
โดยสบายดีครับ โอ้เป็นจั่งใดเจ้าชื่อหยัง
ชื่อฝรั่ง
ฮะ
ชื่อฝรั่ง
ชื่อฝรั่ง ห่วย มาฮอดพี่ติฝรั่งกะ เอาเลยนึกว่าอยู่แต่อยู่ฝรั่งพู้อยู่ลาวก็มีฝรั่งคือกันซิเนาะ <laughs> ชื่อฝรั่งโอ้จักปีแล้วเจ้านี่
2 ปี
ฮะ
2 ปี
2 ปี เออ2 ปีแต่ว่ารู้จักความได้พี่น้องเนาะ อันนี้ลูกสร้างเพิ่นเด้อพี่น้อง ติดพ่อขนาดเจ้าเนาะไปทางไหนก็เห็นไปนำกันล่องๆ <laughs> อืม โอ้ เนี่ยแหละครบนุ่งจักครบ นุ่งครบแล้ว กินข้าวแล้วบ่มื้อนี้ได้หยังให้กิน หึ
กินข้าวกับเกลือ
กินข้าวกับเกลือ บ้าแม่นอยู่บ่ โอ้ยเนาะ แม่นบ่กินข้าวกับเกลือ <laughs> มันแซ่บบ่ ได้กินมีอยู่บ่หรือว่าตั้งอยากกินข้าวกับเกลือ อืม <laughs> เออๆๆโอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ย ข้าวกับเกลือว่าซั่น มื้อฝนมาได้เดะนี่เนาะ ฝนสิมาลองก่อนแล้วบัดนี้ เอาแล้วบ่ขนมกินแล้วบ่ขนมบ่าวให้แล้วเนาะ อืม อือๆ ก็โอ้ยเก็บน้ำเก็บน้ำ ต้นไม้ตัวนี้ก็ยังสิเอามาใส่สากตัวนี้นำแหน่ทางข้างหม้องนี้เนาะแล้วก็ทางนั้น ถ้าฝนบ่ตกก็ คือสิไคแหน่มื้อแลงนี่เนาะ รั่วอยู่บ่ว่าสิเมื่อคืนนี้ฝนตกบ่
ฝนก็บ่ได้ตกเลย
บ่ได้ตกบ่ อืม จะปลูกหยังอะล่ะ จะปลูกหยังอะ
โอ้บ่ไกล
หัวสิไค หมากกระแตบบ่ หมากถั่วแระ
แม่น
<laughs>
เฮาแล้วมา
เออเจ้ามาให้บ่ เออขอบใจหลายๆเด้อครับเด้อ เออเพิ่นเอาแนวมาให้บ่สิงปลูกพี่น้องพอได้อยู่ได้กินเนาะ เออ คักหลายคักหลาย เฮามีแต่จังซั่นแล้วบ่สิงเอ้ยเด้อ มื้อแลงก็นอนกับเบิ่งน้ำเครื่องของเพอทางบ่แสนเองก็ สมัยก็กลับแหละพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่า มื้อนี้ก็ทางสร้างเพิ่นก็เฮ็ด เพราะว่าเครื่องของเฮาก็สั่งมาครบเบิดแล้วนะมีแต่เพิ่นเบิ่งเพิ่นเฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะ ไปสบัดนี้พี่น้องเอ้ยทางเฮาก็สิขอลาไปก่อนกลับบ้านกลับช่องก่อนบัดนี้ทางบ่สิงเพิ่น เมียนเอาและเครื่องของ เอา อันนั้นคือรถเบาอยู่อะ ห้องเต้สังกะสีเด้อครับ เอาบานเด้อเอาบานมาขึ้นรถบ่แซนสิกลับแล้วพี่น้องเอ้ยสิเอาเมื่อให้เพิ่น ได้บ่ จับ ไปสิจับไปสิ <laughs> อ่ะ เอาเมื่อแก้ไขเพิ่นก่อน เอามาเลย
อาจจะไม่ออกไปใช่แล้วมันคาประตูได้
<laughs> งัดกันไว้เลยเนาะ
ออกมาได้แล้ว
เออ
เอาแห้งนะพี่น้อง
เดี๋ยวสิเอาเมื่อแก้ไขใหม่ก่อน โอเค อึ๊บ ค่อยๆเดี๋ยวค่อยๆวางค่อยวาง นักเติมเนาะนี่กะ
แม่แล้วเรา
ปกติมันนี่95เนาะ
95พอดี
โอ้ข่อยบ่ได้มีเชือกมัดไว้ซับมันสะดวกเฮียเด้นี่ เด้มามัดบาดนี่เอาเชือกพางบ่สิง มัด
ฟางมีแต่หัดนี่แหละ
หัดเกี่ยวเครื่องเอามาไว้ก้อมันเด้อ
หัดมา
ตัวก้อนะ
เจ้านี่แหละนี่
เพราะว่ามันคำว่าบ่อย่ามัน คำว่านั่นก็ข่อยคำว่านั่นก็ตั้งขึ้นก็ได้อยู่แต่ว่า มันบ่มีเนี่ยนี่นะมันสิหารถนี่
แม่น
มันบ่มียางกันเด้
แม่น
แต่เฮาสิตั้งไว้เลยก็ได้อยู่
นี่เลยหัดตัวนี้เกี่ยวกับตัวนี้
เอาว่าท้ายลงเอาเนาะ
แม่น เลยค่อยเลยมือ
สิเมื่อสิกลับคือกันแล้วข่อยก็ยัน
พวกเนี้ยผมมาเลยได้อยู่
ถ้าว่าสิเมื่อค่ำอะไรก็ยันเขาเจ้าปิ้นห้านเด้ เมื่อมันทันตัวนี้นะมันจังบ่ได้เมื่อเฮือนอีก
กลับก่อนได้ซะเด้อ
โดย
สบายดีเด้อ
โอเคเดินทางปลอดภัยจักหน่อยก็กลับคือกันแหละข่อยก็
เบิ่งฟ้าลมฝนมาแล้วนี่
ฝนสิตกเลยเด้อนี่
มาแล้วนี่
ไปเดี๋ยวข่อยมัดอันนี้ก่อนเนาะ จังหน่อยก็มื้อเพื่อจักสิมาเบิ่งนำกันใหม่บัดนี้
โดย
วันนี้ก็ถือว่าเต็มที่แล้วมื้อนี้เนาะพี่น้องเอ้ย โอ้ผู้นั้นรถบ่ใช่ก็โพดว่า บ่ได้ล้างหลายมื้อเลยพี่น้องเอ้ยเนาะล้างก็คือเก่า ยามฝนนี่ อ๋อโธ่มีแต่ขี้ตมขี้พง ไปซะพี่น้องเนาะขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> สบายดีพี่น้องเอ้ยเนาะ